ทราบไหมครับว่า participle เนี่ยออกข้อสอบ toeic บ่อยมาก และนักเรียนมักจะงงมากๆ วันนี้เราจะมารู้จักและใช้เทคนิคกัน ก่อนอื่นเลย KruBird ขอแจ้งก่อนว่า KruBird จะพูดถึง participle ที่ขยายคำนามข้างหน้ามันเท่านั้นนะฮะ เพราะถ้าเกิดยึดตามหลักไวยากรณ์ participle จะกว้างมาก ใครไม่มีพื้นจะงงได้นะครับ เดี๋ยวมารู้จักกันครับว่า participle ขยายคำนามข้างหน้ามันได้ยังไง participle เนี่ยจะมี 2 แบบหลักๆ ที่ออกสอบบ่อยๆ คือ present par กับ past participle นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแบบ present participle กันก่อน เอ๊ะ แล้วมันใช้ยังไง ให้นักเรียนจำแบบนี้ครับว่า 1 ประโยคจะมี subject กับ verb แท้ 1 ตัว 1 ประโยคมี subject กับ verb แท้ มี subject กับ verb แท้ verb แท้มีได้แค่ 1 ตัวนะ ยกเว้นว่าเอา 2 ประโยคมาเชื่อมกันโดยใช้ and but or อันนั้นไม่พูดถึง ทีนี้ถ้าสมมติ KruBird มีประโยคขึ้นมา 1 ประโยคบอกว่า The man wants to attend the seminar ผู้ชายคนนั้นน่ะต้องการเข้าร่วมงานสัมมนานะ attend แปลว่าเข้าร่วมนะฮะ ผู้ชายคนนั้นต้องการเข้าร่วมงานสัมมนา wants เป็น verb แท้ ส่วน man เป็น subject นะครับ แต่จริงๆ แล้วว่า KruBird อยากจะพูดเพิ่มว่า ผู้ชายคนที่อยู่บ้านใกล้ๆฉันน่ะอยากเข้างานสัมมนาแกไปชวนเขากันไปลักษณะนั้น ทีเนี้ยถ้าเกิด KruBird จะใส่ live ไปหลัง man เลยไม่ได้นะ เพราะว่า man เนี่ยมันมี verb แท้อยู่แล้วคือ wants จะเอา live ไปเพิ่มไม่ได้ ดังนั้นฝรั่งตกลงกันว่าเอางี้ ถ้าเกิดอยากจะใส่ verb อีกตัว ขยายคำนามข้างหน้า ให้เปลี่ยนเป็น verb เทียมคำว่า verb เทียม KruBird คิดขึ้นเองนะ ให้เปลี่ยนเป็น verb เทียม verb เทียมจะมี 2 แบบหลักๆ คือ wing กับช่อง 3 wing กับช่อง 3 wing เนี่ยก็คือ present participle เนี่ยแหละ วิธีการเปลี่ยนเป็น verb เทียมนะครับ เดี๋ยวขอลบที่ขีดขีดไว้ก่อน ก็คือ live ก็เติม ing ไปเลยจบเลยฮะ live ก็กลายเป็น living near my house live กลายเป็น living near my house แล้วเอาทั้งก้อนที่ KruBird พิมพ์ไว้เนี่ย ไปวางไว้หลังคำที่มันขยาย มันขยายคำว่า man ใช่ไหม ก็วางไว้หลัง man ได้เลย รวมกันเป็น The man living near my house wants to attend the seminar. ผู้ชายที่อยู่บ้านใกล้ๆฉันน่ะอยากที่จะเข้าร่วมงานสัมมนาเว้ยเอาตั๋วไปให้เขาเร็ว ลักษณะนั้น ถามว่า subject ของประโยคคืออะไร subject ก็ยังเป็น man เหมือนเดิม verb แท้คืออะไร verb แท้ก็ยังเป็น wants เหมือนเดิมนะฮะ เพียงแต่ living เนี่ยทำหน้าที่เป็นส่วนขยาย ที่เรียกว่า present participle ขยายคำว่า the man ลองใหม่นะครับ สมมติ KruBird บอกว่า That woman is my teacher. ผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นครูของฉันนะ ประโยคนี้มี subject เป็นคำว่า woman มี verb แท้เป็นคำว่า is verb แท้คือ verb ที่ผันตาม tense ต่างๆ ได้ อย่างนี้ is เป็น verb แท้ที่เรียกว่า present simple ใครยังไม่แม่นเรื่อง verb แท้หรือ tense ต่างๆ ไปทวนในคอร์สออนไลน์ toeic ของครูเบิร์ตได้นะฮะ ทีนี้มี verb แท้ไปแล้วคือ is สมมติครูเบิร์ตเนี่ยอยากจะใส่ verb อีกตัวหนึ่งคือคำว่า talk จะบอกว่า talk to the police อะถามว่าครูเบิร์ตเอา talk ไปใส่หลัง woman เลยได้ไหมอ่ะเติม s ให้ด้วย สมมติเอา talk เติม s แล้วไปใส่หลัง woman ได้ไหมไม่ได้ เพราะมี verb แท้ไปแล้วคือ is ถ้าเอา talk เติม s ไปใส่อีก มันก็กลายเป็น verb แท้ 2 ตัวซ้อนกันไม่ได้ฮะ verb แท้มีได้ 1 ตัวต่อ 1 ประโยค ดังนั้นทางแก้มีทางเดียวก็คือ เปลี่ยน talk ให้กลายเป็น verb เทียมก็คือ talking talk to the police ก็กลายเป็น talking to the police และเอาทั้งก้อนนี้นะ ไปวางไว้หลังคำว่า the woman เพราะมันขยายคำนี้ใช่ไหม ก็จะรวมกันได้เป็น The woman talking to the police is my teacher. ผู้หญิงคนนั้นที่คุยกับตำรวจอ่ะเป็นครูของฉันเว้ยเฮ้ยเขามีเรื่องอะไรกับตำรวจหรือเปล่าหรือว่าเออครูแอบไปทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ยลองไปด้อมๆมองๆไหมสื่อประมาณนั้นนะฮะทีนี้สรุปก่อน ถ้าสมมติในประโยคหนึ่งประโยคมี verb แท้ไปแล้ว อยากจะเอา verb อีกตัวไปขยายคำนาม ใช้ wing ได้เลยใช้ wing ได้เลย wing ทั้งหลายที่เบิร์ตเอามาขยายคำนามเนี่ยเรียกว่า present participle แต่มันมีน้องสาวอีกคนหนึ่งคลอดตามมาฮะชื่อว่าน้อง past participle past participle หลักการคล้ายกับ present par เลย คือจะเป็น verb เทียมแบบหนึ่งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็น past participle นะ มันจะขึ้นต้นด้วย verb ช่อง 3 ขึ้นต้นด้วย verb ช่อง 3 และใช้เมื่อคำนามข้างหน้าเนี่ยมันถูกกระทำใช้เมื่อคำนามข้างหน้าถูกกระทำยกตัวอย่างแล้วกัน สมมติครูเบิร์ตมีประโยคสมบูรณ์ประโยคหนึ่งบอกว่า The painting is worth a lot. Worth แปลว่ามีค่านะฮะ บอกว่าภาพวาดเนี้ยมีคุณค่ามากมายเลยนะ subject ก็คือคำว่า painting ส่วน verb แท้คือคำว่า is เป็น present simple เหมือนเดิมนะฮะ worth เป็น adjective ไปนับ อ่ะดูแค่ตรง verb แท้ก่อน มี subject กับ verb แท้ละครูเบิร์ตอยากจะเอา verb อีกตัวไปใส่ อยากจะบอกว่า ภาพวาดที่ถูกนำเข้าจากญี่ปุ่นนะมีค่ามากเลยนะเนี่ย อยากจะใส่ import ไป ปกติถ้าเกิดเป็น present par เราจะต้องเปลี่ยน import เป็น importing ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราใส่เป็น importing มันจะกลายเป็นว่ารูปวาดอันเนี้ยนำเข้าเองไม่ได้นะ ถ้าวิ่งเลยเนี่ยสื่อว่าทำเองไงนำเข้าเองเดินเองกินเอง ฝรั่งบอกไม่ได้ เอางี้แล้วกัน เราเปลี่ยนเป็น verb เทียมอีกแบบหนึ่ง คือเปลี่ยนเป็นช่อง 3 โดยตกลงกันว่า เวลาเปลี่ยนเป็นช่อง 3 แล้วนะ ให้แปลว่าถูกกระทำ import ก็เป็น imported แบบช่อง 3 นะครับ เดี๋ยวใส่วงเล็บไว้ให้ ก็จะได้เป็น imported from Japan แปลว่าถูกนำเข้าจากญี่ปุ่น แล้วเอาทั้งก้อนนี้ไปวางไว้หลังคำว่า painting เหมือนเดิม step เหมือนเดิมเลย ก็จะรวมกันได้เป็น The painting imported from Japan is worth a lot. รูปวาดที่ได้รับการนำเข้าจากญี่ปุ่นอ่ะมีค่ามากมายเลยนะ Subject ก็คือ painting เหมือนเดิม ส่วน verb แท้คืออะไรฮะ verb แท้ก็คือ is เหมือนเดิมนะ imported เป็น verb เทียมที่เรียกว่า past participle ลองใหม่นะฮะครูเบิร์ตมีประโยคมาว่า The new illness has not been named. โรคใหม่เนี่ยยังไม่ได้ถูกตั้งชื่อนะ มีการค้นพบโรคขึ้นมาใหม่ Subject ก็คือ illness มี verb แท้คือคำว่า has not been named เอาทั้งก้อนนี้เลยนะ ขอไม่แยกย่อยว่าอะไรเป็น verb ช่วยอะไรเป็น verb หลัก อันนี้ไม่แยก ทั้งก้อนนี้เป็น verb แท้ที่เรียกว่า present perfect แบบ passive voice เป็น verb แท้นะครับ ใครยังไม่แม่นไปทวนในคอร์ส TOEIC Go ครูเบิร์ตได้นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดครูเบิร์ตอยากใส่คำศัพท์เป็น verb เพิ่มเข้ามาว่า โรคใหม่เนี่ยที่ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์คนนั้นยังไม่ได้รับการตั้งชื่อเลยนะเว้ย ไปตั้งชื่อให้เขาไหม ถามว่าครูเบิร์ตจะใส่ discover ไปหลัง illness เลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าใส่ลงไปเลย มันจะกลายเป็น verb แท้ ซ้ำซ้อนกับ has not been named ถามต่อครูเบิร์ตเปลี่ยน discover เป็น discovering แล้วเอาไปวางไว้หลัง illness ได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะมันจะกลายเป็นว่าโรคเนี้ยค้นพบอะไรก็ไม่รู้นะโรคค้นพบโรคด้วยตัวเองหรือค้นพบมนุษย์หรือว่ายังไง มันไม่ได้ โรคต้องได้รับการค้นพบ ถูกค้นพบ ดังนั้นต้องเปลี่ยนเป็น verb เทียมแบบช่อง 3 ฮะ discover ก็เติม ed เข้าไป เป็น discovered แบบนี้ by the scientists อ่ะเขียนให้ครบด้วยนะในก็เขียนแล้ว และเอาทั้งก้อนนี้นะ ไปวางไว้หลังคำว่า illness ได้เป็น The new illness discovered by the scientists has not been named. โรคใหม่ที่ได้รับการค้นพบถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ ยังไม่ได้รับการตั้งชื่อ subject ตัวจริงก็คือ illness verb แท้ก็คือ has not been named เหมือนเดิมนะอ่ะครูเบิร์ตขีดให้แล้วกัน has not been named เป็น verb แท้เหมือนเดิม ส่วน discovered เป็น verb เทียมที่เรียกว่าอะไร ที่เรียกว่า past participle นะครับ สรุปนะฮะ ในกรณีที่ประโยคหนึ่งประโยคมี verb แท้ไปแล้ว อยากจะเอา verb อีกตัวหนึ่งไปขยายคำนาม ให้ใช้เป็น verb เทียม verb เทียมมี 2 แบบ wing กับช่อง 3 wing กับช่อง 3 ถ้าคำนามคำนั้นทำเองตอบ wing ถ้าถูกทำตอบช่อง 3 ทำเอง wing เลยช่อง 3 ถูกทำทำเอง wing เลยช่อง 3 ถูกทำลองมา test กันนะฮะว่านักเรียนเนี่ยพอจะทำได้ไหม step แรกนะครับ สังเกตจาก choice ก่อนจะให้มาเป็น verb หมดเลย ในโจทย์มี verb แท้ไปแล้วคือคำว่า are เป็น present sim ที่หายไปตรงนี้อยู่หลังคำนามต้องเป็น verb เทียม wing กับช่อง 3 เข้ารอบ ดูตรงคำนามฮะ วิศวกรทำงานเองหรือถูกทำ ถูกทำงานนี่ดูประหลาดนะฮะ ต้องทำงานเองตอบเป็นข้อ B boy ถัดไปข้อ 2 นะครับ ในโจทย์ใน choice จะเป็น verb หมดเลยอยู่แล้วนะ ไปดูโจทย์เลย โจทย์เนี่ยมี verb แท้ไปแล้วคือ is ที่หายไปเป็น verb อยู่หลังคำนามคือ building verb เทียมที่เข้ารอบคือ wing กับช่อง 3 ตึกออกแบบเองหรือถูกออกแบบ ตึกต้องถูกออกแบบตอบเป็นข้อ C cat หรือจะสังเกตจาก by ก็ได้ by จะเป็นคำใบ้ว่าถูกกระทำโดยใคร ถูกออกแบบโดยบริษัท BBY แบบนี้ถัดไปข้อ 3 นะครับ มี verb แท้ไปแล้วคือ have เป็น present sim ช่องว่างที่เป็น verb อยู่หลังคำนาม wing กับช่อง 3 เข้ารอบ นักเรียนเรียนเองหรือถูกเรียน เรียนเองดีกว่านะฮะ ถูกเรียนดูประหลาดยังไงไม่รู้นะฮะ ตอบเป็น studying ข้อที่ 4 นะครับ ในโจทย์มี verb แท้ไปแล้วคือ will be launched เป็น future simple แบบ passive นะฮะ ทีนี้ช่องว่างอยู่หลังคำนามคือ product wing กับช่อง 3 เข้ารอบเหมือนเดิม ผลิตภัณฑ์สร้างเองหรือถูกสร้าง ถูกสร้างฮะ ไม่ใช่คนเนาะ ถูกกระทำมากกว่า มี by ด้วย ต้องเป็นช่อง 3 แน่นอน ตอบเป็นข้อ C cat อันนี้เป็นการตอบแบบแปลให้น้อยที่สุด แต่ถ้าใครจะเอาชัวร์จะแปลละเอียดก็ได้นะครับ เดี๋ยว KruBird ขออธิบายบางข้อแล้วกัน อย่างเช่นข้อ 2 บางคนสงสัย KruBird อย่างข้อ 2 เนี่ยมี verb แท้ไปแล้วคือ is ถูกไหม แล้วช่องว่างที่หายไปเลยเป็น verb เทียม wing กับช่อง 3 เข้ารอบเนาะ เราตอบเป็นช่อง 3 เพราะว่าตึกต้องถูกออกแบบ แต่ KruBird ทำไมไม่ตอบ D dog ล่ะ D dog ก็เป็น passive voice แปลว่าถูกออกแบบเหมือนกัน ตอบ D dog ไม่ได้นะ เพราะมันมี was was เป็น verb ที่ผันได้ แสดงว่าเป็น verb แท้ฮะถ้าเป็น verb ผันได้ เราเรียกชื่อ tense ได้ อันเนี้ยเรียกว่า past simple แบบ passive ถ้าเรียกชื่อ tense ได้เป็น verb แท้ ถ้าเป็น verb แท้จะซ้ำกับ is ตัวนี้ ผิดเลยไม่ได้ ที่หายไปต้องเป็น verb เทียมเท่านั้น ไม่ wing ก็ช่อง 3 ตอบเป็นข้อ 4 เพราะถูกกระทำนั่นเองนะฮะ พอได้ไหมเอ่ยนะครับ เจอ verb แท้แล้ว แล้ว verb ที่หายไปขยายคำนามข้างหน้าคำตอบจะเป็น wing หรือไม่ก็ช่อง 3 ทำเองตอบ wing ถูกทำตอบช่อง 3 ค่อยๆ พัฒนาไปนะฮะ เพราะมีคนบอกไว้ว่า a little progress each day adds up to big results ความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวันเนี่ยรวมกันแล้วจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ